สวัสดีนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงที่บริเวณ ชายหาดพัทยากลางแล้วนะ มาดูพลุนะพลุสวยมากแต่เห็นอยู่ในรถ ไม่มีโอกาสได้เข้ามาด้านในแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้พูดหมดแล้ว
นี่ตาม ตอนนี้พูดมาแล้วคือน้องเพชรนี่คือเป็นเซตแรกที่เดินเข้ามานะเพราะว่าตัวไปจอดรถอยู่นะครับ
หลานมาด้วยไง ตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูบรรยากาศกันคนเยอะมากนะคุณผู้ชม สักครู่นะคุณผู้ชม ลงนะ เอาโบกมืออะไรแล้วโบกมืออะไรแล้ว
ดูชุดด้วยดูชุดได้ชุดอะไรชุดนอน
มาชุดนอนทั้งแม่ทั้งลูกเลย สำหรับคนที่ไม่เคยมานะ
เสือก็มีนางนะครับเสือก็มี
ไม่คือถามว่ามาดูพลุหรือมาดูบั้งไฟพญานาค เหมือนมากเลย เหมือนมาดูบั้งไฟพญานาคเลย
เออเหมือนรอดูบ้างไฟพญานาค
นี่นะคุณผู้ชม บรรยากาศแบบว่า
โพสต์บอกมาเราดูบ้างไฟพญานาค
เปล่าไม่มีอะไรแล้วแต่
เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนแบบ มานั่งดูบั้งไฟพญานาค
คือดินมันก็คงจะต้องดินนั่นแหละเพราะนั่งกับดิน
นี่นะฮะ
เอาเด็กๆใส่รองเท้าเข้าไป ฉี่ตรงไหนอีกอะ
ก็เป็น บรรยากาศโดยรอบนะคุณผู้ชม
ยูโร จะนอนแล้วหรอใส่ชุดนอนอ่ะ ลุงไปซื้อของให้กิน
ก็น่าจะมี อันนี้คือ อันนี้ผืนเท่าไหร่เนี่ย
40 บาทปะ
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
เราไปซื้ออะไรกินไหม
นี่คุณผู้ชม
มานั่งกินตรงนี้
เออไปเดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละ
หลานซื้อผ้าใบมาปู นั่ง40 บาท คือถือว่าแพงเลยนะแพงมาก แต่คือสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมมาก็นะเขาก็ซื้อกันแหละเขาก็ซื้อกันเยอะแยะเลย ก็เรียกว่าขายดีเลยรู้อย่างนี้กูมาขายผ้าใบปูนั่งไม่ดีกว่า40 บาท
ไปหาซื้ออะไรกินไหมที่แม่จะไปก่อนนะ
หนูขยับมาทางนี้หรอกเดี๋ยว
นี่น่าจะเป็นการแสดงของบ้านช้างอยู่นะครับคุณผู้ชม ทางด้านนู้นนะ เวทีก็จะเห็นอยู่ไกลๆด้านนู้นนะ แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะพาเดินไปทางด้านนู้น เดี๋ยวไปเดินดูด้านนอกนะครับว่า บรรยากาศด้านนอกก็จะยังคึกคักอยู่นะ
เอาพยางนั่งไหม
เดี๋ยวไปหาซื้อของกินกันนะคุณผู้ชม ก็มีของขาย เยอะน่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วได้บางที่ดูแล้ว นี่เป็นบริเวณช่วงพัทยากลางอยู่นะคุณผู้ชม ก็น่าจะ คือเราไม่ได้ไปดูตรงหาดพัทยาเหนือเนาะคือเราพาเข้ามาตรงพัทยากลางเลยนะคุณผู้ชมเขาจะปิดน่าจะปิดตั้งแต่ตรงพัทยาเหนือมาเลย ตอนนี้ น่าจะเป็นราคาปกตินะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวแบบเวลาแบบใกล้ๆจะเลิกพอขายไม่ได้ก็จะลดราคากัน <laughs> โอ้ยอยากกินเอานี้ก่อน เนี่ยเอาให้หน่อย
เอาอะไร
อย่างละอัน
ก่อนได้ค่ะไม้ละ30 เลยค่ะเลือกเลยนะคะ
เอาสิเอาไหนก็เอา อ๋อมันใส่ท็อปปิ้งด้านนู้นใส่ได้เลย
เดี๋ยวร้านนี้นะป้า
Good taste good
ไม่งง
Taste good better taste try one.
อันนี้ก็คือเลือกใส่ท็อปปิ้งได้เลยนะคุณผู้ชม ขายดีไหมครับวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะขายดีเนาะ เพราะว่า พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่มาแล้วค่ะไม่ไหว
เพราะ คนที่ไม่ได้ดูวันนี้ก็น่าจะมาดูพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
เอาใส่อะไร
ใส่มาเลยแล้วแต่
อันนี้เป็นชีสนะคะ
เอาชีสกับซอสมะเขือเทศก็ได้
น้ำมะเขือเทศเป็นซองนะคะ
อ๋อจ้าไม่เป็นไรครับ ช่อง YouTube ครับจิงโจ้โชว์เจ๋ง ภาษาไทยเลยจิงโจ้โชว์เจ๋ง ชื่อร้านว่าสวยอร่อยนะจ๊ะ สวยด้วยอร่อยด้วยคุณผู้ชม เอามารับประทานกันได้นะจ๊ะมาอุดหนุนแม่ค้าได้ สวยจริงอันนี้พิธีกร confirm นะคุณผู้ชม
สวยจริงไม่จริงนาง <laughs> อะไรนะป้าใส่อะไรนะ
สวยจริงสวยจริง ซอส อะไรก็ได้กับชีสอ่ะชิ้นใส่ชิ้นหน่อยเดียวก็พอ
เอาปะ เอาใช่ไหม
อร่อยจ้าสวยนะจ๊ะพี่แวะก่อนค่ะ
เออ สวยอร่อยจ้าสวยอร่อยจ้า มาจ้ามาจ้า
หอมเอาไหม เอา ร้อนตอนได้เลย อันนี้ล้างยังคะ ล้างแล้วค่ะ ใช่ค่ะให้กล่องใส่กล่องได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ด้านนี้ค่ะ
ส่งไปด้านนู้นหน่อยสิ อุ้ยคนลุมคุณผู้ชม คนถึงกับรุมเลยนะคุณผู้ชม ไปแล้วนะคะขายดีนะคะ คนรุมคนรุมสวยอร่อยสวยอร่อย อันนี้มะม่วงนะคุณผู้ชม
ขายยังไงครับ อ๋อชุดหนึ่งเนาะ เอาชุดหนึ่ง แล้วก็อันหนึ่ง
ไปแล้วค่ะขายดีนะคะ คนก็ยังมากันเรื่อยๆนะคุณผู้ชมคนก็ยังเดินเข้ามากันเรื่อยๆนะมาหาของรับประทานกันนะที่เก่ารัดนะครับ ขายดีไหมคะ ขายดีไหมคะ ได้เนาะพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมด้วยนะท่าทาง นะครับผมนี่ไม่เคยมานี่เพิ่งมาปีแรกเลยใช่ครับ เหมือนกันเหรอมาขายปีแรกเหมือนกัน อ๋อเขาขายกันหลายปีแล้วแหละ ขอให้ขายดีๆนะคะขายดีขายดีนะคะ มารับประทานกันได้นะคุณผู้ชมเก่ารัด เก่ารัดเลยนะ เก่ารัดกำนันคุณผู้ชมเก่ารัดกำนันนะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะด้านหน้าขายดีนะครับ เข้าไปดูได้นะจิงโจ้โชว์เจ๋ง ภาษาไทยเลยช่อง YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะ <laughs> ฝากช่องไปเรื่อยคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ฝากทุกคนขอบคุณนะคะ พริกคั่วคุณผู้ชมพริกทอด
เอารสลาบไหม ลองชิมลาบไหม
เอามาลองชิมดิลองชิม
นี่แต่ยังไม่ปิดอยู่นะ
ไม่ยังไม่เคยเห็นรสลาบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมดู หยิบไปหน่อย
ลาบอร่อย เอาลาบก่อน
อร่อย
หมาล่า
รสลาบอร่อยมากคุณผู้ชมรสลาบ อร่อยอ่ะ แบรนด์ Pepper Snack Pepper Snack คุณผู้ชมอร่อยนะอร่อยอร่อยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่นะ
กิมจิก็เอากิมจิด้วยครับอันนี้มีอะไรแล้วบ้างเอ่ย
Pepper Snack
หมาล่า
มีหลายรสเลยนะคุณผู้ชม
เอา 3 รส
รสลาบรสชีส รสกิมจิ แล้วก็อะไรอีกนะ
หมาล่า
หม่าล่า
ซ่า
พิซซ่า
ไปเลยครับ
แล้วก็คลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกนี่คือยัง
300
ต้มยำ
ไงครับ
รส
อ๋อ
ดั้งเดิม แล้วก็มี
pepper หยิบ pepper มาชิมหน่อยดิ
ต้มยำ
อันไหนอ่ะ
น่ะอันข้างหน้านะ
ต้มยำอันนี้ต้มยำ
ต้มยำ
เออเอามาชิมดิเอามาชิมดิ
ต้มยำมีใบมะกรูด
อันนี้รสต้มยำนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ลงชื่อ
เอาที่มีใบมะกรูดด้วยอะค่ะ
ต้มยำ
มาตัง
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
400พริกคั่วเห็นไหม แอบเผ็ดอยู่กรุบกริบ
ก็มันพริกไง มันจะไม่เผ็ดไงมันพริกโอ้โห กินพริกแล้วไม่เผ็ด
หยิบมาด้วยปะ เอาถือ
ขายดีไหมครับวันนี้ขายดีไหม ขายดีเนาะมาอุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมตรงนี้นะร้านพริก มีแบบ Pepper Snack Pepper Snack by แจ้
อีกรอบแล้วพูว่าไม่ถ่าย
นะครับผม อ้าวพูดมีอีกรอบแล้ว ผมว่าหมดไปแล้วนะคุณผู้ชมโอเคขายดีนะครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มาเดี๋ยวมาอุดหนุนอีกอร่อยอร่อย
ถ่ายตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเอาไป present ก่อนคุณผู้ชม นี่เป็นอีกล็อตหนึ่งนะเราก็คิดว่าหมดแล้วนะ
น่าจะแค่สุดท้ายแล้วปะอันเนี้ย
น่าจะเป็นเซตสุดท้ายเพราะว่า
ที่ปิดทั้งคืนอ่ะ
ตามคิวคือน่าจะเป็นเซตสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นเซตปิด
มาชมบั้งไฟพญานาคนะคะ ดูคนดิ
อันนี้น่าจะเป็นเซตปิดนะคุณผู้ชมเซตสุดท้าย
ไม่หมดยังไม่หมด
น่าจะนะคาดว่าเฉยๆเรายังไม่รู้เหมือนกัน
ไอเซตก่อนมาอันเมื่อกี้สวยมากอันใหญ่เวอร์
เซตก่อนเมื่อกี้มาไม่ทัน
ให้หลานเรามาดูหน้าเซเว่นก่อนเมื่อกี้ ทำแบรนด์นี้ อ๋อเซตใหญ่ออกสุดท้าย เสียงโคตรดังอะ
ให้เวอร์เท่าไหร่วะ
นี่นี่นี่ป่ะ หมาวิ่งกันจะกระจาย ขาวตับตีนแตกเลย
โอ้อันนี้ใหญ่มากคุณผู้ชม
นี่อยู่ไกลนะ
อันนี้ลูกใหญ่มาก
อยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ย มองเห็นเรือเลย
อันนี้น่าจะเป็นเซตสุดท้ายจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าน่าจะเยอะ คือดูแล้วเยอะ
เตรียมจุดใช่ไหม นี่มันหลีนี่คืออะไรวะ ไป
สุดท้ายจะชุดสวยสุด เล็งไม่ จะมีลูกใหญ่
ทำไมเหมือนแสบๆตาวะ อันนี้แบบว่าหลังเลย แรง ชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย หรือเปล่า กดแขนวะ แดงเลยอ่ะ
เยอะอยู่นะ เดี๋ยวส่งอันนี้ให้ด้วยนะ เพราะป้าสู้ไม่ได้
ไปเวอร์มาก โอ้โห มองทะเลสว่างไปเลยอ่ะ อุ้ยเลิศอ่ะเนี้ย
อันนี้น่าจะ finale แล้วแหละ
ขนลุกเลยแม่ เลิศ
ต่อสุด คือเซตสุด
เกือบโทรศัพท์ตก
เก็บใส่กระเป๋าไป เซตสุดท้ายคือสวยมากนะคุณผู้ชมเป็นเซต finale นะคือแบบ คือสวยอะสวยมาก คือยังโชคดีที่
ไม่ตอนแรกอะคือนึกว่าอีอัน
ไม่ตอนแรกเรานึกว่าหมดแล้ว
เราสุดท้ายสวย
เราก็ปิดไปแล้วรอบนึงอ้าวมาอีกเซตหนึ่งก็นึกว่าหมดไปแล้วนะ
แต่ไม่แก้สวย แล้วก็มาอีกเซตหนึ่ง
ก็มาอีกเซตหนึ่ง <laughs> แต่ว่าเซตสุดท้าย
เป็นเซตแถม
finale คือสวยมากสวยมาก น่าจะฟินแล้วแหละขนาดนั้นนะเปิดสักโอ้โหปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม คือมันต้องมาดูของจริงเนาะ มันต้องมาดูของจริงอ่ะของจริงคือมันสวยมาก คือดูในกล้องนี้ก็ว่าก็สวยในระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่ว่าคือของจริงคือสวยมากนะสวยมากๆนะครับ
ป้าเดินกลับเลยแม่สงสารหลาน
ไปดิ
เออมันจะกินไส้กรอกปะ